ปัจจุบันเรามีทนายที่ สำนักงานนี้ประมาณ 60 ท่าน แล้วก็มีใน เครือข่ายของ RNT ทั้งหมดในเอเชียเนี่ยประมาณ 10 ประเทศ เรามีทนายทั้งหมดเกิน 750 คนนะครับ ซึ่งจะทำงานเป็นทีมกัน ในสำนักงานกรุงเทพเนี่ยเราจะ ในแง่มีทีมของเราจะ strong ในแง่ของพวก dispute จะเป็น litigation หรือ arbitration รวมทั้งไอการต่อสู้คดีในศาลเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง ข้อพิพาทเรื่องกฎข้อบังคับโดยเฉพาะคดีเรื่อง ข้อพิพาททางกรมศุลกากรนะครับ แล้วก็การผิดสัญญา ร่วมทุนนะฮะ หรือที่เรียกว่า shareholder agreement นะฮะ แต่ construction ต่างๆนี่เราก็จะทำเยอะเป็นพิเศษนะครับ ผมว่าตอนนี้ถือว่าเราพัฒนามาเยอะ เพราะว่าผมว่าทนายรุ่นใหม่ได้เห็น แล้วก็ขบวนการส่งเสริมอนุญาโตตุลาการของรัฐบาลก็ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สถาบันของ สำนักงานศาลยุติธรรมนะฮะ จะเป็นสำนักงาน THAC ก็ตาม หรือขบวนการต่างๆเนี่ยกฎหมายเนี่ยพยายามสนับสนุน ให้บทบาทของอนุญาโตตุลาการมีความเชื่อถือนะฮะในระดับภูมิภาคแล้วก็สากลนะครับ คือทางผมจริงๆเนี่ยผมเป็นอนุกรรมการ นะฮะด้านยุทธศาสตร์ที่ THAC อยู่แล้ว แล้วก็ผมเองเนี่ยได้เคยร่วมในขบวนการ ตั้งแต่เริ่มออกกฎหมายพรบอนุญาโตตุลาการฉบับแรกนะครับ ก็มีส่วนผลักดันในการออกกฎหมายพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการนะฮะ ในเรื่องของขบวนการระงับข้อพิพาทในประเทศปัจจุบันนี้ผมคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยยัง ไม่ทราบเท่าที่ควรว่ามีหน่วยงานต่างๆช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ยนะฮะสมัยก่อนก็จะมีของสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค แต่ผมว่าขบวนการที่ดีสุดคือใช้ขบวนการไกล่เกลี่ยโดยสถาบันอย่าง THAC นะฮะช่วยในการไกล่เกลี่ยผมว่าจะช่วยให้การประนีประนอมยอมความมันไปได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายนี้ผมอยากฝากให้ท่านผู้ได้ฟังรายการเนี่ยได้พิจารณาสักนิดนึงว่าเวลาท่านมีข้อพิพาทเนี่ยลองพิจารณาดูการใช้กระบวนการทางเลือกโดยใช้การประนีประนอม หรือการใช้กระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยอาจจะได้ผล นะฮะดีมากกว่าที่ท่านไปฟ้องร้องกันทุกครั้งเพราะว่าขบวนการตอนนี้ที่ศาลเนี่ย คดีเนี่ยมันมีการค้างเยอะ และผมคิดว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะฮะการใช้กระบวนการประนีประนอมยอมความของ THAC หรือการอนุญาโตตุลาการ THAC เนี่ยผมคิดกระบวนการอาจจะรวดเร็วขึ้นเยอะครับ